เครื่องรางประจำราศีของทั้ง สิบสอง ราศี ช่วยเสริมดวง เสริมโชคลาภเงินทอง การงานการเงินรุ่ง ราศีมังกร ท้าวเวสสุวรรณ จะช่วยเสริมโชคลาภ เสริมดวงการเงิน เงินทองไหลมาเทมา การเงินคล่องตัวไม่มีติดขัด รับทรัพย์ รับโชคไม่มีหยุด ราศีกุม เทพมรจำแลง เสริมเมตตามหานิยม คนนิยมชมชอบ คนรักใคร่เอ็นดู ความรักดี ชีวิตรักราบรื่น ราศีมีน ท้าวเวสสุวรรณ ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ไล่สิ่งไม่ดี หรือคนไม่ดีออกจากตัว นำพาโชคลาภ ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ราศีเมษ สาริกาลิ้นทอง เสริมการพูด พูดจามีเสน่ห์ ดึงดูดคนให้เข้าหา พูดอะไรคนก็คล้อยตาม เจรจาค้าขายมีแต่ความสำเร็จ ราศีพฤษภ พระพิฆเนศ งานปัง เงินรุ่ง เงินทองจะเข้ามาหลายช่องทาง งานโดดเด่น ส่งผลให้ชีวิตมีความมั่นคงมากขึ้น ราศีมิถุน เทพมรจำแลง ความรักโดดเด่น มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม หรือเพศเดียวกัน ใครเห็นใครก็รัก ใครรู้จักใครก็หลง ชีวิตราบรื่นมีแต่ความสุข ราศีกรกฎ สาริกาลิ้นทอง ปากพารวย วาจาเป็นทรัพย์ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ปากดูดเงินดูดทองเข้าหาตัว ราศีสิงห์ ท้าวเวสสุวรรณ ชีวิตดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ขึ้น มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ ราศีกัน พระพิฆเนศ ทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จ ขออะไรแล้วเป็นจริง สมหวังดังปรารถนาทุกเรื่อง ราศีตุล พระพิฆเนศ การเงินไม่ติดขัด การงานราบรื่น ดึงดูดทรัพย์เข้ามาไม่หยุด ราศีพิจิก สาริกาลิ้นทอง เมตตามหาเสน่ห์ พูดจาเป็นเงินเป็นทอง ปากดึงดูดทรัพย์ คนรักเพียบ ราศีธนู ท้าวเวสสุวรรณ รับโชครับทรัพย์สุดปังคูณสอง เงินดีงานปัง แถมจะได้ลาภลอยแบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อทุกท่านทราบแล้วว่า เครื่องรางประจำราศีของท่านนั้นควรบูชาสิ่งใด ลองไปหามาบูชากันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี การงานการเงินรุ่งเรือง ไม่เจ็บไม่จน สมปรารถนาทุกอย่าง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ